น้องเดลจะไปโรงเรียนเป็นวันแรกครับ นี่มีอุปกรณ์ ที่นอนเนาะมีข้าว เอาไว้กินมื้อเช้าบนรถด้วย ใช่ไหมลูก อ่ะ ขึ้นรถครับ
แม่ฝนกับป๊าป๊านี่ก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะ ซื้อของซื้ออุปกรณ์เตรียมให้น้องเดลไปโรงเรียนเนี่ยเตรียมเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งกระติกน้ำทั้งกล่องข้าวทั้งโอ้ยหลายอย่างมากมายนะคะ เราจะได้มีกำลังใจไง
ทำอะไรกัน
กำลังบอกรักกัน
กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม
ข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว
จะถึงโรงเรียนแล้ว อ้าว ลงจากคาร์ซีทแล้วเหรอ
ไม่ต่อ ตะวะอู วะตะปอ วะตะปอ วะตะปอ
ป๊าป๊าจุบมั่งดิเดี๋ยวๆนี่เราให้เข้าตรงนี้เลย จุบมันหน่อย ตั้งใจเรียนนะลูกนะ สู้ๆนะ เดี๋ยวคุณครูมารอรับกันแล้วนะ เป็นเด็กดีสัญญากันก่อน
ไม่ไหวแล้วลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณครูนะครับ เลยนะ แวะกินข้าวแถวนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกล้องกัน
อะไร กลับบ้าน
ไม่แวะกินข้าวแถวนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกล้องกัน
ดูกล้องอะไรคะ เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม ลูกไปโรงเรียนจะมาร้องไห้ทำไม
เป็นห่วงอะ
ลูกยังไม่ร้องไห้เลยครับ แม่ร้องซะแล้ว
โทษค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย2 โมง
กว่า
บ่าย2 โมงประมาณ2 โมงครึ่งนะคะ เราก็มารอรับน้องเดลอยู่นะคะ
น้องขวัญใจห้องน้อยหนาค่ะน้องขวัญใจห้องน้อยหนาค่ะ
โอ้ยแดดร้อนมากเอามือลง ตื่นเต้น
นี่เราต้องมาบอกตรงนี้นะคะ ว่าเราจะมารับน้องเดล
ใช่แต่ เฮ้ยฝนเรายังไม่มีบัตรเลย ไปทำบัตรก่อนปะ
เรายังไม่ได้ทำบัตรรับนักเรียนเลยนะคะ
น้องพีทอนุบาล 2/2 ค่ะ
<laughs> บัตรละนักเรียนบัตรรับน้องเดลใช่ต้องมาทำก่อน
น้องพีทอนุบาล 2/2 ขอรับกลับก่อนค่ะ
เดี๋ยวรับไม่ได้พรุ่งนี้ยุทธการหยุดด้วย เฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> เดลจะคิดถึงป๊ากับแม่แม่ไหมนะ ฮะฝน
นี่เมื่อเช้าเราก็มาอยู่ในนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ถึง10 โมงเลยนะ
มาดู
เรามาแอบดูน้องเดล
ในนี้ถ่ายไม่ได้นะคนเยอะ
เราทำบัตรรับน้องเดลเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องเดลกัน
น้องเดลรอแย่เลยตอนเนี้ย
น้องเดลห้อง
ฝน ฝน เดลครับป๊าป๊ากับแม่แม่มารับเดลแล้วนะ
น่าจะใช่ค่ะ
ขอเชิญผู้หวานด้านหน้าด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
ไว้จะไม่ไหวเปิด
ปวดฉี่หรอ ฉี่ราดไว้ด้วยหรอ ไปที่นอนกัน
ฉี่ได้แล้วเหรอ
ไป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 เปลี่ยน
น้องค่ะ
เย้น้องเดลมาแล้วคนเก่ง น้องเดลครับเป็นไงบ้างลูกสนุกไหม ทำอะไรบ้างวันนี้คุณครูให้ทำอะไรบ้าง ให้นอน ไปถึงพอไปบ่ายจากแม่แม่เสร็จไปไหนก่อนคุณครูให้ไปทำอะไร
เราไปที่เก้า
โอ้โห ให้แม่ร้องไห้ด้วยเดี๋ยวรู้ไหมวันนี้เดี๋ยวไม่ร้องเลยใช่ไหม
ได้รถจริง
ร้องนิดนึงตอนจะนอนใช่ไหม
ได้
นอนไม่หลับก็เลยร้องเหรอ แล้ววันนี้ได้ทำแกล้งเพื่อนบ้างไหม แล้วเพื่อนแกล้งไหม
มีใครแกล้งไหม
ไม่
ไม่มีใครแกล้งกันเลย
ได้บอกว่า
เพื่อนรักเดลรักเพื่อนไหม
วะ
เดลมีเพื่อนกี่คน
อาโต
5 คนชื่ออะไรบ้าง
5 คน เพื่อนชื่ออะไรบ้างครับ
ไม่รู้
ไม่รู้อ๋อเพิ่งเจอกันวันแรก ยังไม่รู้จักยังจำชื่อเพื่อนไม่ได้มีเพื่อนผู้ชายไหม
มี
เพื่อนผู้หญิงมีไหม
ว่าผู้ตายได้ดูอยู่นั่นแหละ
อ้าว ในห้องไม่มีผู้ชายเลยเหรอ
มี
มีกี่คนครับ
อาโต
5 คน แล้วผู้หญิงอ่ะ
นี่
กี่คนครับ
ติดโต
10 คน
งั้น
ตัวที่กูแม่ ตัวที่จู
คลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไว้รอดู วันแรกของการใส่ชุดนักเรียนบ้าง
ว่าป๊าที่จูได้ไหม
อุ้ยคิดถึงสิครับ